อ่าแล้วก็เดี๋ยวดูว่าชัวร์ๆแล้วออกครับลำตัวโอ้ยโดนซ้ายตัดลำตัวครับการบก มุมแดงก็โฮมูระอาเบะนะครับจาก เนี่ยต้องต้องมีความเร็วตามเขา เริ่มจะออกอาวุธ
ซ้ายครับซ้ายอีกทีครับโอ้ยลำตัวครับแม่
โอ้ดูความเร็วของเหนือพยัคฆ์นี่ก็ใบหน้าสลับลำตัวเอาครับแข้งซ้าย ต้องถอยครับแม่มีหมัดครับมาโฮมูระอาเบะ
อืมหมัดขวาครับเต็มเต็มเหมือนกัน เอาครับ ยังไงครับโดนลำตัวโดนลำตัวโดนเข่าโดนหมัดซ้ายครับหล่นเลยครับ แม่จะหมดยกแรกครับ แม่ผ่านไหมครับผ่านไหมครับยกแรกครับโดนอีกทีครับทำท่าสุดแต่ก่อน
อ่าแล้วก็เดี๋ยวดูว่าชัวร์ๆแล้วออกครับลำตัวโอ้ยโดนซ้ายตัดลำตัวครับการโบกมือเลยนะครับ โอ้ปิดจ็อบไปในยก Muay Thai เป็นไฟที่สามที่ต่อกันใน RWS นะครับไปดูไฮไลท์ครับหมัดไหนครับหมัดนี้ก่อนนะฮะ
ดูครับ นี่ครับลำตัวครับ โดนเข่าโดนหมัดครับหมัดซ้ายครับหล่นครับ แล้วก็ลำตัวครับนี่ที่ที่หล่นนี่คือลำตัวนะครับ ตัดลำตัวซ้ายนี่นะครับช็อตแรกครับ โอ้มันจุกครับโดนอะไรก็สะดุ้งไปหมดแล้วครับ เหนือพยัคฆ์ครับ ไม่ไหวครับ นี่ครับโดนเข่าครับ หมัดซ้ายครับ นับแรก แล้วก็มาปิดเกมด้วยหมัดซ้ายนี่ครับดูครับซ้ายนี่แหละครับ ปั้งเข้าไปครับเคาะลำตัวครับ เหมือนหมัด สากลเวลา
ดูมือไปที่มุมแดงครับโฮมูระอาเบะจาก โยโกฮาม่าครับจังหวัดคานากาวะ